ฝัด ฝัดลม
สบายดีพี่น้องสบายดี FC ที่ฮักแพงสู้ขู่สู่คนสู่หม่องสู่บอนสบายดีตอนสายสายพี่น้องเอ้ย พบพอกับซ่องน้องมินี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยแม่หนูน้อยเข้าครัวมื้อนี้ก็ได้ เห็ดหยังกินเนาะคือหอมกลุ่มๆอยู่เด้ หัวจีโร
จีหล่อ
คือได้จีโร
ย่าหนูน้อยขุดมา
ยายหนูน้อยพูดมา ที่เธอพี่น้องเอ้ย ต้มจิโร่เมนูเฮา <laughs> แถมทางไหนอีก เสียง นี้ พี่น้องเอ้ย วาสนาเฮาน่ะไปพ่อแต่เฮ็ดพี่เบื่อพี่น้องเอ้ย หัวผู้เดียวตามโคกเนาะ
กินหลาย
อันนี้บ่แม่นเฮาได้เด้พี่น้องนี่เนาะ ต้องขอบใจเขยหล่าสาวหล่าพี่น้องเอ้ย เพิ่นได้เพิ่นแบ่งมาให้แกงว่าเธอ ผู้ลูกเสียงก็มาแต่หาเฮ็ดเลยพ่อ ไปโคกใหญ่เด้อเรา งานนี้ต้องขอบใจเขยหล่าสาวหล่า เพิ่นได้หลายเพิ่นน่ะเต็มตา เฮาโลโอ้ยคันแม่นเอาเฮ็ดพี่เบื่อก็สิเต็มตาคือกันพี่น้อง หากกินบ่ได้ก็เลยบ่ได้เก็บพี่น้องเอ้ย
คนเบื่อ
เธอแซ่บแน่นอนพี่น้องเอ้ยโหดู แซ่บแซ่บแซ่บแกงใส่ผักติ้วอ่อนพี่น้องแล้วก็ อ้ายเว้าไปนำกลืนน้ำลายไปพร้อมแล้วก็ใส่ผักนางตัว หอมๆพี่น้องเอ้ย
กินคือจีหล่อ
อ้าวสบายดีป่ะลุง
จีหล่อ
สบายป่าลุง
ยังไม่ลูกยังไม่
ไป บ่แหวกรถ
ข้าวเย็นไล่เฮาเราบ่ได้อันนั้นเอาอุ่นเด้อข้าวเย็น
เดี๋ยวมาแล้ว
เดี๋ยวเลยมาเราบ่ได้
มาได้
โดยเดี๋ยวมาเด้อพี่น้องมาเด้อ
กินเด้อกินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
ข้าวน้ำกันทุกคนทุกคน
แกงเห็ดกับ จีหล่อ
แกงเห็ดปลวกพี่น้องเอ้ย หัวจีรอเนี่ย แซ่บพี่น้อง
ปีนี้เพิ่งจะได้บนกินขวดจีหล่อ
มาเด้อลูกเชียงมาเด้อ
เด้อมาเด้อ เป็นลงเชียงนะลูก
เฮลโงกก็ได้อย่าว่าเจ้านะ เฮลโงกก็ได้ป่ะ
เออ
เอากับใครกลัวโบพ่ออยู่ไหน
อืม
ไป
ยำมาแหลกเลยยาย
ลวกลิ้นลูกลิ้นพี่น้องเอ้ย นึกว่าเพิ่นเย็นเลยซะดอกไม่ได้ว่ายังฮ้อนวุ่นๆอยู่
เอาก่อน ยำมันแหลก
ไปพี่น้องเอ้ย
แขวเต็มปากละ มาค้าคอดอกเนาะ
ตามสิติดมือพี่น้อง
ติดกับน้ำมันจิโร่ติ คนจิโร่
ตัวช่วยบ่
อืม
มาเป็นตัวช่วยครับ
มันไร มันคนอยู่โคกไงคนขาวเป็นปูนเป็นปีนอยู่แล้ว
เอาด้วย
ยำรส
ที่รอเฮ็ดมันก็บ่เคยเฮ็ด
เอาบ่ดอกตุ่มบ่
เนาะกินมาจากไหนเนาะ
มาถึงนั่นแหละ กินแต่เจ้าว่ากินแต่อัน น้ำมันบ่จักสดแต่น้ำบ่จัก เยอะด้วย
แม่นบ่
หมอตอนหนูว่างก็กินกับดอก
อืม
ปิดเบิด ยำละคายออกบ่
เนี่ยมา
ยำมาแล้วยำเนี่ยก็กินมันสิเป็นหยัง
แต่เจ้าน้อย
เดี๋ยวก้น
กินแต่น้ำมัน
น้ำมัน
เอาบีบใส่เขา ไปบีบใส่เขาแล้วก็
กินมันบ่
แล้วอื่นก็บ่กิน กินแล้ว พอคุดให้เท่าละ9 โต 10 โต ขัวให้ ป้อน <laughs> กินแต่ยี่ล้อไม่ต้องเลยอย่างอื่นก็บ่เพิ่นบ่กินแต่อย่างน้อย พอแห้งแล้วพอไปขุด
กินแต่น้ำมันมัน
เลย กินก็กินแต่น้ำมันอีก
แค่ขาก็ปีนออกเบิด
แต่ขาก็บ่มี
กินหัวมัน
เอาไปกดมันออกกิน
สองให้หัวมันเอาไว้ให้ย่ากิน โตก็กิน ย่าสิกินหัวมัน
พ่อแม่ก็บ่ได้บ่แม่หาเฮ็ด
หืม
อึดพี่น้องเอ้ย
เจ้ามันก็บ่เห็นบ่เคยออก
เอาไปทั้ง
บ่เห็น
พ่อแม่ลงทั้งห้วย
คือทำอย่างแท้
ก็ตากก็บ่ได้มาซื่อ
เราเขาแก่แล้ว
หึ
เขาแบบเขาแก่
ๆบ่มันบ่เอาเลยค่ะ
เอาแล้วเขาถามเรา
อืม
เขาแกงเรา ร่วมมานะ
เห็นว่ามันแล้ว มันไปได้อยู่ทั้งพวก ทั้งอันหน้าเกลือทอดนะเท้าเห็ดก่อน ไปหายับขึ้นมาสิล่ะ มันออกมาก่อน
เอาเราขึ้นซ้ายโคกบ่มีพี่น้องเอ้ยเฮ็ดแต่ก็เฮ็ดพี่เบื่อเด้อ น้ำ
นิ่มนิ่มแต่เคยว่ายังหน่อยนะอยากกินนม
เออ
อยากกินข้าวน้ำมันมัน
เอาไหมน้ำนะกินน้ำไหม
อืม
กินน้ำก่อนเร็ว
เอา
ดีของมัน
เอิ้มันเป็นหยำรสอย่าง
มันเฮ็ดลง
มันบ่ค้าอันคอนขยำมาเลย
อืม
อืม
ไปว่าจะกินตัวละคำ
สมมติว่าไปปากซ่องกลับมาครับเป็นฮอดบ้านก็ยังได้เลยนี่
มาได้ลุง
อันยางหาเห็ดหนามาเด้อลุงมาเด้อ
โทษโทษโทษ ไปพ่อไปเฮ็ดเผา
เออ
มายังเอาเสียมาให้เลย
โอ้ยขอบใจหลายๆ
โอ้ยขอบใจนะลุงเอ้ย
ใจละลาย
ปิดรถนั่นนี่ก็มันซุกมันยังก็ปิดที่รถด้วยก็จะรถ
โดย
แม่ปิดเดี๋ยวยังหน่วยเมื่อวานเนี่ย
ถามหน่อย
ยังมีสองหน่วย
แค่นั้นเลย
มันลงน้อย
เด้อ กินกินอย่าเฮ็ดได้ลูก
คนแปรมันก็บ่อย่างที่เหรอ
ต้นแปลงก็มัน
อืม
นะตัวคนต้นต้น
มันนกมันนี้
มันเหรอ
พญายุ่งกินกว่าน้ำ นาก็ตูบเบิด
อืม ตายเลยค่ะ
ตาก็จะตูบยุ่งหลาย
จักโต
หลายบินบินบินอยู่
30
โดย ยุ่งหลาย
โคกแห่งเต๊ะ
อืม
เลาะจนหอบหน้ายางกา
บ่มี
พอเฮ็ดที่เบื่อ
เป็นหอดคนไหน
เฮ็ดหมู่บ่เอานะ
เป็นหอดดอนฮอขวบขึ้นพวกหน้าเขาพออีกกล้วยพอ
เป็นหมู่เป็นหมู่เนาะ
ตอนฮะเอาน้อยน้ำ
โอ้ย
ก็ไม่ได้เฮ็ด
ตั้งไว้ลูก สดเอาก็ไหม
อันเท่าๆนี่ก็
ดอกขาวเนาะ
เท่าๆนี่ก็มาเอาในพ้นนั้น น้องมันปังนะ ขึ้นมาใส่นาให้นาเขาอีดวงนะ
หวัง อืม
แล้วเก้าเลยเคยเก็บเห็ดปวกกันน้อยนะฮะ
อืม
ยังมาช่องเบิ้ง
ชิมได้ลง
ประเทศเห็ดปวกบนอื่นผัดบ่มี
ชิมนักมาเลย แล้วจะทำเขา
เอาตัวมีน้ำมันนะ
ร้อย
ตัวมันจืด
ตัวนี้ปีกลังโตมันกลนโตอยู่ได้ หญ้าโพนั่นเรากินทั้งอันเราบริปิด แล้วยังหยำแหละเจ้าผัวแขวเต็มปากเลย ยันคาคอ ยำโลดหญ้าว่ะ
เห็นไหม กินดอก แซ่บพี่น้องเอ้ย ที่ปวกน้ำแกงแต่ว่าน้ำมันแกงฮะ
แต่เราใส่อะไร
แล้วก็
ใส่ใส่นี่
น้ำมันมันออกจากกินแล้วเวลาเขาจะน้ำมัน
กินข้าวแล้วกันกิน
บีบไหม
เลย กินข้าวแล้วกันกิน
เฮ็ดปวกน้ำแกงสียาวๆเนาะ
ถ้าบีบหาย
ดอกบางๆขาวๆ
แม่เจ้า มาเทียบกับคอย
เอาเฮ็ดปวกน้อยกับพ่อแม่
เทียบกับแม่เจ้า
ให้สับปน
แม่เจ้า
น้ำเพียงกับอะไร
กับพ่อ
หงายเลยค่ะ
มาเทียบกันง่าย
งาเปิดป้อนมันถูกป้อน
น้ำเพียงกับไปอ่ะ
เลย
งาเปิดพูดเจ้าอยู่พูด
แล้วลูก
อ๋อเขาคือคำใหญ่นะ
ยามจะมาผมได้งาจังได้ป้อน
ใหญ่
งากินแล้วหัวมันเจ้าบ่กิน
เนาะ
เราเรียกว่าจะจังเลยไปทุ่งแห้งไงที
แซ่บแซ่บ ทางนั้นน่ะเฮ็ดปวกออกลาย ลายบนจอบ มันแล้วเนี่ยเฮาบ่ฮู้เข้าไปทางโน้นสูงใครแน่ สิฮู้แน่
อยู่น้ำหัวก็หาเจ้าตะวันเคยเก็บก็บ่เห็น
คนหลาย
คนหลาย
บ่ทันไปน้องชั้นหนึ่ง
เขาเป็นยังเห็นเนาะ
เดี๋ยว
แม่นไปเงี้ย
ก็บ่เห็นบ่อนเขาเอานะ
อย่าละ
มันเฮ็ดบ่ออกจ้ะ
ยังเฮ็ดบ่ แต่มันก็มีละบ่อนเขาเอาเขาสะ
บ่เห็นห้อยเขาเอาบ่แม่
บ่เห็น
ยายลูก ฮะ แกงในฟักนั่งตู้แซ่บๆพี่น้องเอ้ยหอมๆ
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วลูก
อิ่มเลย
ส่งพอกันง่ายง่าย ไปส่งพอสิน ใหญ่ทั้งส่งทั้งเสือ
ลงพอที่ไหน
บ่มีส่งเพราะบ่มีส่งใช้เมื่อน่ะ
เออมึงไม่ต้องได้
ไม่ใช่ส่งเพราะ
พวกว่าพี่เบิด ทั้งหมดแบ่งพุ่นแบ่งพี่
มายืนในป่าลุ่มมึงดูเลย
เครื่องตัวเรา
เสือเลยเสือเพิ่นเองหมดเลย เสือเจ้าเองมาโดย
เจียกับพี่เจียกับเพียงพอเก่า
จงสิ เสือกับเสือยังไงอยู่มาส่งที่ใส่ส่งประสิน อยู่เพียงนาเข่ง
อ๋อยายลืมไปเอามาส่งมาชิ้นนั่นสิ
พอได้พอได้อย่าให้เขาลืมเอามาส่งประสินเด้อมา ถือมานำเด้อบัดนี้เด้อเครื่องเด้อ
เครื่องมือก็บ่เอามือเนาะ
มาเอื้อนหามลืม
เลย
เมื่อก็บ่เอามือมันก็แค่นั้นเนาะ
ไปก่อนโทรศัพท์
มันก็ทำหัวนั่นแต่ มันละเข้ากันกับเสือใหญ่บ่
พอดีเข้ากันเลย
<coughs> คนบ่คนเตี้ย
เข้าอีตู้
กินดีบางทีพี่น้อง
มา
มือแดงได้บ่ได้เป็นพอ
ประมาณลุงรัดกับไปได้ให้
ถึงบ้านลุงหลับ
ได้
อืม
ถึงบ้าน
ละลายไหมเบิ่งบ่
เราเป็นคลิปแล้วลุง
ก่อนเนาะ
นั่นน่ะ
ทั้งเฮานี่ออกลายแต่เฮ็ดปวกใหญ่แล้วเนาะกินข้าวขายนะ เขาดูไปสายนาเขาออกเขาก็ได้
ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องบางปลายทุกคนทุกคน ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามพี่น้อง พบกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี